ตราเร็วสม่ำเสมอเป็นวงกลมตามแนวราบดังรูป ให้ค่า g เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ข้อนี้เนี่ยถามหลายอย่างนะครับ แต่ว่าอย่างละสั้นๆนะครับ ก็น่าทำนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เอาแบบฮาๆไปเรื่อยๆนะครับ ภาพนี่เขาให้มานะครับ เขาก็บอกว่าเชือกนี่มันจะยาว ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ในแนวนะครับรัศมีนะครับ ให้ตรงนี้นะเห็นนะตัวนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับ ของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมใช่ไหมครับ เจ้าตัววัตถุนี่ห่างจากศูนย์กลาง ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทราบในทันทีเลยว่า มุมนี้นะครับ มันต้องเป็น สามสิบเจ็ด องศานะครับ โอเคนะ เดี๋ยวครูจะขอลบข้อมูลบางอย่างออกไปนะครับ เพื่อที่จะ เราจะได้เขียนนะฮะ ตอบได้นะครับ เขียนต่อได้ ข้อแรกนะครับ ขอทำข้อนี้ก่อนแล้วกัน ข้อ A ก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจคืออะไรนะฮะ คือแรงตึงเชือกนะครับ เห็นไหมฮะ แรงตึงเชือกแบบนี้นะครับ แล้วเจ้าตัววัตถุเนี่ยจะแกว่งเป็นวงกลมลูกกรวยได้นะครับ มันก็ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางจริงไหมครับ แรงศูนย์กลางนี้มาจากไหน ก็มาจากแรงตึงเชือกนะครับ แตกเข้าไปนะครับ นะ ดูแบบนี้นะครับ พยายามวาดให้สมมาตรด้วยนะครับ โอเคนะ สามสิบเจ็ด องศาใช่ไหมครับ เพราะมุมแย้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า T นะครับ เป็นมุมอัดใช่ไหมครับ ก็คือเป็น T อะไรครับ cos สามสิบเจ็ด นะครับ นะฮะ แล้วถ้าบอกว่าเข้าไปสู่ศูนย์กลางคืออะไรครับ T sin สามสิบเจ็ด นะครับ โอเค แต่มันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวครูขอแค่ลบเฉยๆนะครับ เขียนเหมือนเดิมนะครับ โอเค มันต้องมีผิดพลาดกันบ้างเนาะ ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรครับ T อะไรครับ sin สามสิบเจ็ด นะครับ โอเค อย่างนี้ อ่า น่าจะอ่านออกมากกว่านะครับ ลงมาด้านล่างแน่นอนครับ ก็คืออะไรนั่นเอง เอ็ม จี นะฮะ โอเคไหม แล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า นะครับ เรื่องของสมดุลนะครับ แรงขึ้นนะครับ เท่ากับอะไรครับ แรงลงนะครับ นะ มันเท่ากันนะฮะ แรงขึ้นอะไรครับ ก็คือ T cos สามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้แรงลงก็คืออะไรครับ เอ็ม จี เนาะ โอเคไหม คราวนี้นะครับ cos สามสิบเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่คล่องนะครับ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอชุดสำหรับเด็กทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำแบบละเอียดไปเลยนะครับ อืม ถ้าใครชอบหลักสูตรแบบลัดๆมั่วๆนะครับ เชิญป้ายหน้านะครับ นะฮะ มีการไล่อีกต่างหากนะครับ นี่พูดเล่นนะครับ แต่ถ้าบอกว่าไม่พอใจจริงๆก็ไม่ ก็ไม่ต้องฝืนใจดูนะครับ <laughs> อันนี้ก็นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมที่เราต้องจำนะฮะ ก็คือมีตัวเลขดังนี้นะครับ สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ โอเคนะ คอส สามสิบเจ็ด มีค่าอะไรครับ ชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดส่วนด้วยฉากใช่ไหมครับ ก็คือ สี่ ส่วนด้วย ห้า นะครับ โอเคไหม อ่า ทันไหมครับ อีกรอบนะครับ ชิดฉากก็คืออะไรครับ ด้านนี้คือด้านชิดมุมใช่ไหมครับ ฉากก็คือ ห้า ใช่ไหมครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ แทนค่าเข้ามานะครับ m เป็น ศูนย์จุดแปด g ครับ อ่า เขากำหนดให้เป็น สิบ นะครับ แล้วกลายเป็น แปด นะครับ คูณ ห้า หาร สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นค่า t จะเท่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด ห้า สี่สิบ หาร สี่ ก็เหลือ สิบ นิวตัน อ่า ตอบไปแล้ว นี่คือเป็นคำตอบในข้อ A นะครับ ยังเหลืออีก สี่ นะครับ อ่า สนุกสนานกันครับ ต่อมานะครับ เราจะทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าครูขอเลือกอัตราเร็วเชิงเส้นก่อนละกัน เพราะว่าครูรู้สึกว่ามันง่ายนะครับ <laughs> ก็เรียกเรียกไปตามความง่ายนี่แหละครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มันไม่ไม่จำเป็นต้องเรียงอะไรกันอยู่แล้วนะครับ โอเคไหม นี่คือแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R ใช่ไหมครับ โอเคไหม แล้วคราวนี้แรงสู่ศูนย์กลางก็คืออะไรครับ T sin สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ มันชี้เข้าหาศูนย์กลางนี่นะครับ ก็คือเขียนมาเลยนะ T sin สามสิบเจ็ด ครับ คราวนี้เป็นไงครับ M ก็แทนค่ามา ศูนย์จุดแปด V กำลังสองก็คือสิ่งที่เราจะหาใช่ไหมครับ อ่า สิ่งที่เราจะอธิบายมันนะ แล้วค่ารัศมีเมื่อกี้ลบออกไปแล้วนะครับ เท่าไหร่นะจำได้ไหม ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ โอเคไหม คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่พอนะครับ เราจะเขียน อ่า เราต้องแก้ไขนิดนึงนะครับ อ่า เราแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรมของเรามันเทพอยู่แล้วนะครับ โอเค เราเลื่อนลงมาข้างล่าง โอเคครับ อ่ะ คราวนี้ไงต่อครับ แล้วก็ค่า t เป็นไงครับ เราก็ได้แล้วเนาะ ใช่ไหม ไซน์ สามสิบเจ็ด นะฮะ มีค่าเท่าไหร่ครับ ข้ามฉากใช่ไหมครับ ก็คือ สาม ส่วนด้วย ห้า ใช่ไหมครับ โอเค สาม ส่วน ห้า นะครับ โอเคไหม และนี่ก็เป็นอะไรครับ อ่า เดี๋ยวเราย้ายข้างมาเลยดีกว่าเนาะ ก็กลายเป็นอะไรครับ คูณกับ ศูนย์จุดสาม หารด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ อืม เท่ากับ v กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น v กำลังสองจะเท่ากับอะไรครับ อันนี้ตัดกันไปเนาะ เหลือสองใช่ไหมครับ อ่าสาม สองเป็นหก หก สามสิบแปดใช่ไหมครับก็คือ เป็น หนึ่งจุดแปด หาร ศูนย์จุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด หาร ศูนย์จุดแปด นะครับอ่าเดี๋ยวลอง หนึ่งจุดแปด นะหารด้วย ศูนย์จุดแปด นะมันก็เท่ากับอะไรครับ สิบแปด หาร แปด นั่นแหละนะครับ ก็คือ แปด สอง สิบหก ใช่ไหมครับ อ่า แปด สอง สิบหก ทดสองนะครับ แปด สอง สิบหก อีกทีนะครับไปห้า สี่สิบนะครับโอเค เท่ากับเท่านี้นะครับ สองจุด สองห้า นะครับอ่าโอเคนะ สองจุดสองห้า นะครับ คราวนี้ ทำอะไรอีกครับ แล้วก็ถอดค่ารากใช่ไหมครับ อะไรเอ่ยคูณกับตัวมันเองนะครับ จะได้ครับ สองจุดสองห้า นะครับ ถ้านักเรียนคิดในใจลองดูนะครับ ครูจะเขียนนี้ให้ดูนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า ได้เลยครับ โอเคไหม เออ นี่แหละครับเขาตั้งใจนะครับให้มันตัวเลขง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับสรุปครับว่า ค่า v ครับนะ อ๋อไม่ไม่พออีกแล้วนะครับโอ้ข้อนี้ค่อนข้างจะใช้เนื้อที่อลังการเหลือเกินนะครับอ่าเพราะ นักเรียนก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับค่อยๆดูไปพร้อมๆกับครูนะครับใจเย็นๆนะครับมันก็ บางที นะครับฮาร์ดแวร์ของเราอาจจะ ไม่อำนวยนะครับโอเคนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับคราวนี้เป็นไงครับ v เท่ากับอะไรครับ หนึ่งจุดห้า เนาะ เมตรต่อวินาทีนะครับโอเค ก็นี้เป็นคำตอบที่สองใช่ไหมครับอ่า คราวนี้เป็นไงครับ เราจะมาดูที่สามก่อนครับ อ่า จากสมการนะครับ v เท่ากับโอเมก้า r นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ด้านขวานะครับด้านขวานี่เป็นเชิงเส้น ด้านซ้ายเป็นเชิง โทษทีนะครับด้านขวาเป็นเชิงมุม ด้านซ้ายเป็นเชิงเส้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากทราบโอเมก้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโอเมก้า มันจะเท่ากับอะไรครับ v ส่วนด้วย r ใช่ไหมครับ v เราทราบแล้วคือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ รัศมีล่ะครับ ก็คือ เขาให้มาตั้งแต่แรกนะครับก็คือ ศูนย์จุด สาม ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็คือ สิบห้า หาร สาม นั่นแหละครับ ก็คือตอบเป็นห้า เรเดียนนะ ต่อ วินาทีนะครับอ่า อันนี้คือ B ก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ตอบห้าเรเดียนต่อวินาที เหลืออีกสองข้อแค่นั้นเองครับคืออะไรบ้างคือคาบกับความถี่นะครับอ่าคราวนี้เป็นไงครับคาบคืออะไรนะฮะ อ่า ถ้าเรานึกไม่ออกเรามาดูความถี่ก่อนกันนะครับ เพราะความถี่เราจะเราจะคุ้นเคยมากกว่านะครับอืม เพราะอะไรครับ โอเมก้าเท่ากับอะไรครับสอง พาย f อย่างเนี้ยอ่าถ้าเราคุ้นเคยอย่างนี้มากกว่าเนาะเพราะนั้น f จึงเท่ากับอะไรครับ โอเมก้าส่วนด้วยสอง พายใช่ไหมเพราะฉะนั้นแทนค่าเข้ามานะครับโอเมก้าเมื่อกี้เราได้แล้วก็คืออะไรครับ ห้าใช่ไหมครับเพราะนั้นเป็นห้าส่วนด้วยสอง พาย นะครับหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับความถี่ สุดท้ายครับ คาบครับ คาบคืออะไรครับหนึ่งส่วนด้วย f อ่า คาบก็คือ นะครับเป็นส่วนกลับของความถี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นคาบจึงเท่ากับอะไรครับ อ่า เขียนไปเลยนะครับ มันก็คืออะไรครับสองพายส่วนห้า วินาทีนะครับหน่วยเป็นวินาที ครบแล้วนะครับ ทั้งห้า สิ่งที่โจทย์เขาอยากให้เราอธิบายนะครับ แล้วก็ทำได้ครบแล้วนะครับประเด็นคือว่า บางทีเนี่ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียงว่าอะไรที่มาก่อนมาหลังนะครับเพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบจริงๆนะครับธรรมชาติของมนุษย์นะครับก็คือคนเราไม่ไม่ perfect หรอกครับ มันไม่ได้ว่าจะจำได้ตลอดนะครับหรือว่านักเรียนบางคนจะเถียงว่าโอ้อาจารย์ผม perfect อ่ะก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าครูคิดว่า คนถ้าเป็นคนปกติส่วนใหญ่นะครับก็จะ ไม่ perfect ก็ขอแค่ว่าเราคิดอะไรได้ก่อนแล้วก็ทำอันนั้นไปก่อนนะครับนะฮะ ก็แค่นั้นเองนะครับบางทีก็จะคลุกคลักคลุกคลักไปบ้างนะครับนี่ก็คือธรรมชาติของการคิดนะครับ สังเกตดูว่าครูจะสอนให้เธอทำเนี่ยนะ ครูก็สอนแบบธรรมชาตินะครับก็คือ เหมือนกับที่ครูใช้เวลาทำข้อสอบนี่ครูก็ทำแบบนี้นะครับงกงกเงื่อนเงื่อนแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าบอกว่าครูสอนเธอแบบท่องจำคือครูท่องมานะ ท่องมาก่อนแล้วมาใส่ปั๊บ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 เลยนะฮะ จำนู่นจำนี่จำนู่นจำนี่ตลอดนะครับ นะรวดเร็ว perfect ไปหมดแบบนั้นครูว่ามันก็ไม่เกิดทักษะนะครับอันนี้ก็ครูสอนไปด้วยให้นักเรียนสังเกตไปด้วยนะครับอ่าก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ก็อันนี้คือแค่ครูคาดหวังด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่านักเรียนมาเจอนะฮะ งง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 งนะครับมาชนกันแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ถามนะครับจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ ขอบคุณมากครับ